วเดวเดวแตวแตวเดวเดวแตวแตวเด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 วพื้นที่รออินโทร
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องบ้านบึ้มทีวีอ่ากลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ผมหายไปประมาณเก้าเดือนได้นะครับ โอเค แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Ghost Recon เกือบพูดว่าไปแล้วและนั่นไม่ใช่นะครับอันนั่นภาคก่อนนะ เราอยู่ในเกม Ghost Recon Breakpoint นะครับ น่า กลับมาพร้อมกับเกม พี ซี เกมแรกของช่องอ่าสุดยอดไปเลย โอเคนะครับ อ่า หลังจากที่หายไปเก้าเดือนนี้ ติดเรียน และก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกกับขี้เกียจ แต่ก็วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามามากมายหลังจากวันนี้นะครับ แต่วันนี้ผมก็ขออภัยอีก อ่า ขออภัยนะครับ ที่ว่าหายไปนานเลยนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ ถ้าพร้อมรับชมไปแล้วก็ไปครับ มาตัดเข้าตัวเกมกันเลยนะครับ นี่ก็เราก็มาอยู่ในตัวเกม Ghost Recon Breakpoint เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็คือต้องเล่าพื้นเพก่อนว่าไอเนื้อเรื่องหลักของเกมนี้ครับ ผมผมจะไม่เล่นนะครับ ผมจะเล่นแต่เนื้อเรื่องรอง แต่ก็คือมาเล่าจุดเริ่มต้นก่อนก็คือ จุดเริ่มต้นก็คือพระเอกของเราที่ชื่อโนแมดเนี่ย คนคนนี้ครับ คนนี้เลย ได้ถูกส่งตัวเข้ามายังหมู่เกาะออโรวาก็คือหมู่เกาะของเกมนี่แหละเป็น map ของเกมนี้ครับ นี่คือหมู่เกาะออโรวานะครับ เพื่อมาตรวจอาเหตุ รู้สึกว่าเรือเรือสินค้าจะล่มนะ และก็ได้ได้เจอกับอาเหตุการณ์ประหลาดนะครับ คือฝูงนก อ่าคล้ายๆฝูงนกครับที่จริงมันคือฝูงโดรนโจมตีเครื่องบินนะครับทำให้ฮอเออไม่ใช่เครื่องบินฮอขออภัยนะครับทำให้ฮอตกลงมายังหมู่เกาะนี้นะครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของ Ghost Recon Breakpoint นะครับ อ่ะพระเอกชื่อโนแมดนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเคแต่ การเล่นเกมนี้ครับผมจะไม่เล่นเนื้อเรื่องหลักนะครับ คือผมจะเล่นเนื้อเรื่องรองอย่างเดียว เพราะว่าเนื้อเรื่องหลักมันก็เกมนี้เมื่อสามปีที่แล้วคนทำกันไปเยอะแล้วแหละ แล้วก็ทำดีกว่าผมด้วยมั้ง โอเคถ้างั้นเราไปเข้าเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงครับ ขอเช็คก่อนใช้เนื้อเรื่องนี้ไหมอ่านี่ครับผมจะทำเนื้อเรื่องรองที่ชื่อว่า A Soul in Rest นะครับ วิญญาณในที่พักหรือสุสานก็ไม่รู้แหละ เดี๋ยวลองไปเนื้อเรื่องกันเพราะว่า quest มันอยู่หน้าสุสาน อ่าไปครับคุยกันเลยครับ
This floated downwind.
สิ่งนี้ลอยมา กับลมฉันเดาว่ามันคืองานฝีมือของเธอ
I'm guessing it's your handiwork.
Hello.
อืม ใช่ ของฉันเอง แหละ
Yes, it is mine. The lanterns are for my grandfather, to honor him.
โคมไฟเหล่านี้ทำขึ้นเพื่อ บูชาบุตรของฉัน
What'd your grandfather do?
ปู่ของเธอทำอะไรหรือ
He was a soldier in World War Two.
เขาเป็น ทหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
He crashed on the island, defected, and then met my grandmother.
เครื่องบินเขาตกบนเกาะแยก ตัวจากกองทัพ และยากมาเจอย่า ฉัน
So to you, abandoning your duty is worthy of honor.
และความคิดของเธอการละทิ้ง หน้าที่มันเหมาะสมแก่การ ให้เกียรติแล้ว
That is not what I'm celebrating.
นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำลังยกย่องทางอะไร
What then?
ล่ะ
I always adored my grandfather.
ฉันชื่นชมปู่ของฉันมาตลอดวันหนึ่งหลังจากฝน ตกหนัก
One day, after a heavy rain,
ฉันเจอรูป ถ่ายของเขาฝังอยู่ใน
I found his photos buried in my family's garden.
สวนครอบครัว สิ่งต่างๆจากชีวิตใน อดีตของเขา
Things from his old life, his life of war.
ชีวิตที่ทำสงครามมาตลอด ฉันทำโคมไฟ
I make these lanterns every year on the anniversary of his death
เล็กๆนี่เหล่านี้ทุกปี สำหรับการครบรอบการตายของ
to recognize that it is never too late to change who you are.
เขา เพื่อย้ำเตือนว่ามัน ไม่เคยสายเกินไปที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง
My grandfather killed many people,
ปู่ของฉันฆ่าคนมามากมาย แต่เขาก็กล้าหาญ
but he was also brave enough to realize the error of his ways.
พอที่จะตระหนักถึงความผิดพลาด ของตัวเอง
He did everything he could to atone for his misdeeds.
I'm not sure bravery is the right word for that.
ฉันไม่แน่ใจว่า นั่นจะเรียกว่าความกล้าหาญนะ
He built a new life from ashes.
เขาสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมาจากเถ้าถ่าน
There's bravery in that.
มันต้องใช้ความกล้าหาญนะ
And now those soldiers desecrate his memory.
และตอนนี้พวก ทหารเหล่านั้นกำลังย่ำยีความทรงจำของเขา อยู่
Yeah, what makes you say that?
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
I kept the photos of my grandfather.
ฉันเก็บรูปถ่ายของปู่ไว้ และจำ มันได้ชัดเจน
I remember what he looked like vividly,
ทุกราย ละเอียดแม้กระทั่งกระดุมแต่ละ
every detail,
เม็ดบนเสื้อแจ็คเก็ต
down to the buttons of his jacket.
อาทิตย์ก่อนฉันเห็นทหารใส่มันอยู่
Last week, I saw a soldier wearing it.
พวกมันขโมยตะอองก้าของ
They stole his precious things.
เขา สิ่งมีค่าของเขาอะไรวะตะออง ก้า
You'd like help getting them back.
และเธออยากให้ฉันช่วยเอามันกลับมานั่นหรือ
Please,
ได้โปรด
I can show you the pictures of what was taken.
ฉันให้ดูรูปถ่ายของที่หายไปได้
Wait.
เดี๋ยวก่อน
I recognize some of this gear myself.
ฉันจำสิ่งเหล่านี้ได้บางอย่างนะ
Used to belong to a friend of mine named Midas.
เคยเป็นของเพื่อนฉันคนหนึ่งชื่อไมดัส
The soldiers took these too?
พวกทหารเอาของ เหล่านี้ไปด้วยเลย
They took all of it.
มันเอาไปหมดเลยอะ
All right, I'll help you.
โอเค ฉันช่วยเธอ อ่า ก็คือผู้หญิงคนนี้ชื่อยูมะนะครับ เขาได้ขอให้เราไปเอา อ่า อ่า อะไรสักอย่างของปู่เขา เสื้อ รู้สึกว่า อ่า ใช่ ไหน ทิ้งออกแป๊บนึง เปิดก่อน อ่า จุด quest อีกหกกิโลนะครับ ก็คือ อ่า ยูมะคนนี้นะครับ ต้องการให้เขาไปเอาของของปู่เขามานั่นเองนะครับ และดูเหมือนว่าพระเอกของเราโนแมดเนี่ยจะรู้จัก อ่า ของสิ่งนั้นด้วยนะครับ เหมือนคล้ายๆของของเพื่อนเขาที่ชื่อไมดัส โอเค ตัดไปจุดภารกิจกันครับ อ่ะ มาตัดมาตอนดิ่งพระสุธากันเลยนะครับ ก็คือผมนั่งฮอมา อันนี้ไอฮอที่ระเบิดไปเมื่อกี้นั่นแหละ เพื่อมาภารกิจนี้นะครับ โอเคมา อ่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอเกมแนวเนี้ยคือ อ่า ไอ Ghost Recon เนี่ย มันเป็นเกมแนว อ่า ชุด shooter open world action นะครับ เออ shooter action open world นั่นแหละ เดี๋ยวคำไม่ถูกซะละ ไม่ได้ทำทำคลิปพวกนี้นาน แล้วก็ด้วยลูกเล่น อ่า ที่เป็นหลักๆของเกมนี้เลยนะ ไอ้ลูกเล่นที่ว่าสุดยอดของเกมนี้เลยก็คือการ stealth นะครับ ซึ่งการ stealth ของเกมนี้เขาทำมาดีมาก มีตัวช่วยในการ stealth หลายอย่างเลยนะ เช่น อ่า ไอกระสุนนี่ เดี๋ยว
Clear here. Nothing to report, man.
อ่า นี่ มันจะมีวงล้ออยู่ แล้วก็เราก็กดชุบกดจีค้าง ฟุบป่า วิ่งเพื่อให้ศัตรูสงสัยนะครับ
Quiet. It's bad enough I gotta be out here. Hey, shh, quiet.
แล้วก็ mark
I heard something. Hold up, I'm gonna...
สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้สำหรับเกม stealth ก็คือ silencer นั่นเองนะครับ
All right, I'm with you.
นี่นัดเดียวจอด โอเคอีกตัวหนึ่งอ่ะขอเก็บกล่องก่อนนะครับ ซึ่งไอตัวที่มีสัญลักษณ์ตัวไอขึ้นแบบนี้ก็คือพวกที่สามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปจับตัวมันกัน reload แป๊บชิปอุ้ย
Shit! That's hostile!
เกือบ alert โอเค มากด B สับประคำกัน อืมปืนข้อหัวทีหนึ่งเดี๋ยวให้ให้กู้คืนสมองส่วนหน้า ได้
I hope you have info about this.
ฉันหวังว่าแกจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้
I got nothing more to say. Please, don't hurt me.
อ่ะน็อกไป อีกสี่กิโลนะครับ โอ้โห อ่ะ เกมนี้มีเรื่องของ stat เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งต่างจากภาคก่อนนะครับ ที่ว่ามัน อ่า มันไม่มี stat พวกนี้นะครับ stat ของปืนของอาวุธเนี่ย ที่จริงมันก็มีอีกหมดนะของภาคนี้ที่มันจะไม่มีเรื่อง stat เข้ามาเกี่ยวนะครับ โอเคอีกสี่กิโลเดี๋ยว อ่า ผมขอตัดไปจนถึงจุด quest เลยนะครับ เพื่อความกระชับ อ่า โอเค เจอกันนะครับ อ่า ซึ่งถ้าพูดถึง อ่า ระบบ stealth แล้วนะครับ คงขาดฟังก์ชันการ takedown ศัตรูไปไม่ได้นะครับ เป็นฟังก์ชันหนึ่งของเกม stealth นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ
Contact! Take cover!
ซึ่งผมชอบท่า stealth ของเกมนี้มากเลยนะครับ ดูนะ ดูนะนี่อ๋ออ๋ออ๋อก็คือจะใช้มีดในการ takedown ศัตรูนะครับ หรือบางทีก็เป็นท่า ซี คิว ซี นะ แล้วแล้วแต่ อ่ะ ผมต้องการรถนะ ก็เลยมาแวะ พูดถึงก็ยังไม่เข้าจุด quest นะ เมื่อกี้บอกจะตัดเข้าจุด quest แต่ไม่เป็นไรครับ ใกล้ละ ไปหาของของคุณปู่กันดีกว่า ไปกัน โอ้โห ทางโคตรชันเลยนะ สำหรับในป่าแบบนี้ หมู่เกาะนี้ก็มีแต่ป่านะครับ ไม่ได้เหมือนภาคที่แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าว่ามาดูช่องผมแล้วจะรู้จักเกมนี้กันหรือเปล่านะครับ ภาคที่แล้วก็คือแบบ เป็นภูมิประเทศเล็กๆนะครับ โอ้ไม่เล็กแหละ ภาคก่อนก็แมปใหญ่อยู่นะ โอ้คนเยอะจังเลยโอเคไปครับ น่าจะได้ stealth เต็มตัวแล้วแหละ เพราะว่านี่มันคือภารกิจ ภารกิจรองของเกมนี้เท่าที่ผมสำรวจมาก็มีเยอะนะ เยอะมากเลย เดี๋ยวขอจัดการในส่วนตัวนี้ก่อน
Everything had brown.
มันอาจจะเป็นปัญหาให้เราได้ในภายหลัง
When I got here, it was like everything was in Technicolor. I thought I was losing my mind.
โอ้ มีสามตัว
You do. Just suck it up and drive on.
ล่วงสาม เก็บของแป๊บไป เข้าภารกิจได้ อืม เล่นโดรนดีไหมเล่นโดรนดีไหมอ่ะโชว์โดรนก่อนละกันกด X ขึ้นมา นี่ มันมีลูกเล่นหลายอย่างนะครับสำหรับ Ghost Recon มีสามคนที่ซากเครื่องบิน รถอีกสามโอ้รถอีกสี่เลยวะ โอ้สี่และอันนี้สองโอเค ตามไปเก็บอันนี้ก่อน เพราะว่ามันจะไม่รู้นะ ถึงถึงใส่ silencer บางทีมันก็ได้ยินเสียงปืนนะครับไอ้พวกเนี้ย เอ ไอ มันฉลาดขึ้น โอ้เกือบยิงไม่เดิน อ่ะ control สองครั้งกลิ้งนี่ บอกแล้วมันมีลูกเล่นเยอะ อืม ใช้โดรน Slingshot โอเค โดรน Slingshot หมดเลยแล้วกัน มีโดรนอยู่สี่ตัวจัดการ ไม่ไปตาย อ๋อ นึกว่าไม่ตาย ไม่ใช่นะครับ ก็คือไอตัวที่มีตัวไอเนี่ย ถ้ามันเป็นตัว quest ก็คือมันจะไม่สรุปนะครับ เฮ้ยมันจะไม่ตาย มันมันแค่นอนเจ็บ เดี๋ยวได้ตายจริงแน่ อะไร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  โอ้ยเฮลิคอปเตอร์ โอ้ดีมันไม่เห็นแล้ว ว้ามันเห็นว่ะ โอเคโอเคผ่านไปผ่านไป ว้าเกือบแล้วนะครับ อืมเคาะหัวเรียกความจำ
Okay, jackass.
อืมไม้ หัวกรวงกัน
Tell me everything you know about the scarf and those beads.
เลยทีเดียว
There's nothing left. I've already told you everything. Please, just let me go.
แล้วอะไรเนี่ยทำอะไรวะ Full เอช ดี โอเค ไปถึงหลุมหลุมหลบภัยทุยหลุมหลบภัยนะครับ เออ พูดสลับกันหมดละ ไปไปยาวไป อืม อ่าอ่าอ่าถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับ พอดีว่าไม่ได้มาอัดนาน เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ต้องปรับตัวใหม่ ลงก่อนเดี๋ยวเสียงมีพิรุธ อ่า แล้วก็อีกลูกเล่นหนึ่งตอนว่ายน้ำยังไม่หมดนะครับ กด control ครับ ว่ายน้ำแบบ อ่า ดำน้ำลงไปเพื่อไม่ให้ศัตรูเห็นนะครับ แปลไทยคือว่ายน้ำแบบแอบซ่อน และเกมนี้ก็มีภาษาไทยนะครับ หลังจากที่เห็นกันไป ซึ่งผมไม่ต้องบอกก็ได้ เอ๊ะ แม่ ชะตาของคนขี้สงสัยก็คือตาย
There's nothing around.
Ever tell you my pops was stationed here back when he was on the fort?
Like you'd do anything if you did find something.
Sometimes I wonder if I'm walking where he walked.
เกือบละไป
How proud he'd be to know I
ตรงนี้เยอะเกินแล้วก็ไม่มีให้ถามไม่ไม่มีให้สอบถามด้วย ค้นหาออฟฟิศของผู้บังคับการ อ่าแป๊บนึงนะ โอเคมาลองสำรวจที่ท่าเรือดูก่อนสิ อ่า มีตัวใกล้ๆ คือที่จริงมันจะไม่ mark ให้นะครับ แต่ว่าเกมนี้ก็มีระบบทักษะ ซึ่งผมก็อัพทักษะ ที่ว่ามันจะ mark ให้อัตโนมัติ ขอเล่นปืนกลบ้างละเกา โอ๊ย อุ้ยเกือบแล้ว ไม่โดนได้ไงวะ เมื่อกี้ก็เล็งดีแล้วนะ อ่า แล้วก็เกมนี้ก็คือจะมีพวกโดรนนะครับ พวกโดรนอันตราย พวกโดรนร้าย อ่า เดี๋ยวขอปิดการใช้งานก่อน อยู่ตรงไหนวะ อ่า นี่ไง นี่ สามารถปิดการใช้งานหรือเราจะเอามาใช้เองก็ได้นะครับ แต่ผมขอปิดไว้ดีกว่า แล้วก็นี่ เครื่องปั่นไฟ มันใหญ่กว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟแล้วนะผมว่า โอเค ไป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 ต่อไปต่อ อ่า อย่าเพิ่ง ฆ่าเก็บไว้ได
How come the commander
้
keeps sending us out to find this stuff? It's gotta be pricey.
มันได้ยินเสียงเราปีนบันไดไหมวะ
Yeah,
อุ๊ย
nothing to report.
บัก อืม เออ ซัดหน้าไปทีนึง จับล็อกคอ โคตรเท่ มา เคาะหัวเรียกความทรงจำ
Tell me what you know. I swear, man, I told you all of it!
มันบอกกันตอนไหนวะ ออฟฟิศของผู้บังคับการอยู่ในสถานีเรดาร์เก่า ก็คือไอ้ใต้ล่างนี้ใช่ไหม อ่า ใช่จริงด้วย โอ้โห มีดาบซามูไรด้วย ไหนอะไร
Found them.
เอามา
Found everything, thank God.
หาเจอแล้วหาเจอทุกอย่างเลย
Midas,
ขอบคุณพระเจ้า
have some of you back.
ไม่ได้ ฉันได้ของแกมาด้วย อ่า ได้ของเพื่อน แล้วก็ของ ได้ของเพื่อน รวมทั้งของปู่ของ อายูมะ อายูมะอิโร่ โอเค เหลือแต่ตัดไปจุด quest เหมือนเดิมครับ เพื่อให้คลิปมันกระชับ ผมพยายามจบ quest รองภายใน part เดียวนะ โอเค ไปครับ โอเค มา ตัดเข้ามาที่สุสานเหมือนเดิมนะครับ ปู่เขาเป็นทหารสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยมา เรามาคุยเอาเนื้อเรื่องกันเหมือนเดิม อ่า มา ตัดเข้า cutscene
I will never be able to thank you enough for bringing these back.
ฉันคงไม่สามารถ ขอบคุณเธอได้อย่างเหมาะสมสำหรับสิ่งที่เธอนำสิ่งเหล่านี้กลับ
My grandfather was haunted by what he'd done until the day he died.
มาให้ฉัน ปู่ของฉันถูกหลอกหลอนด้วย ความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งที่เขากระ
It is my responsibility to make sure his memory lives on,
ทำไปจนถึงกระทั่ง เขาจากโลกนี้ไป
so that no one repeats his mistakes.
มันเป็นความ รับผิดชอบของฉันที่จะทำให้ความทรงจำเกี่ยวกับเขาคงอยู่ต่อไป
His best friend,
เพื่อที่ คนอื่นๆจะไม่ผิด
another lost soldier, suffered a far worse fate.
พลาดเหมือนเขา ทหารที่หายตัวไปเช่นกัน
It is small comfort.
พบกับจุดจบที่เลวร้ายกว่านี้มาก อ่านไม่ทัน ติดๆขัดๆด้วยมาเลือกช้อย อ่า อันนี้แล้วกัน
Honor comes in many forms.
เกียรติยศมาในหลายรูป แบบเธอพูดมันถูก
You're right. It's never too late to do the right thing, even if you stand alone.
ถึงแม้ว่าบางทีจะ ไม่มีแนวร่วมเลย
Maybe we might as well follow the same path.
บางทีไมดัส จะเจริญจะเจริญรอยตามแนวเดียวกัน เออ ติดๆขัดๆ โอเคนะ ซึ่งผมจะขอยอมรับไว้ตรงนี้ว่าไอ้ภารกิจเนี้ยผมเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วครับ ซึ่งจริงๆก็ผมจะลงคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อวานครับ แต่ว่า อ่า มันมีเหตุผลบางอย่างครับ เกี่ยวกับความโง่ของผมเอง อ่า มันมีต่อนะครับ ภารกิจชื่อ For Honor อ่า ต่อกันพัด ต่อไปดีกว่านะครับ แล้วก็ผมขออภัยนะครับ ถ้าว่า อ่า คำพูดหรือว่าการกระทำอะไร ผมไม่ไปไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ บอกให้ทำต่อได้นะ ผมทำต่อแน่นอนแหละถึงไม่บอก <laughs> หรือว่าจะให้ผมเล่นเกมไหนบน พี ซี ก็บอกมาได้นะครับ ถ้าผมมีตังค์เดี๋ยวผมซื้อ โอเคนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับช่องบ้านบึ้มทีวี บายครับ